สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับครัวพิศพิไลค่ะ เมนูที่จะแนะนำวันนี้นะคะ ก็จะแนะนำวิธีการหมักหมูให้นุ่มค่ะ เป็นสูตรหมูย่างนะคะสำหรับงานปาร์ตี้ งานเลี้ยง งานสังสรรค์ค่ะได้หมดเลย วันนี้เราใช้เป็นเนื้อหมูสันนอกนะคะเนี่ยที่เห็นในกระมังนี่คือสองกิโลค่ะ ก็จะสไลด์เป็นแบบเนี่ยค่ะความหนาประมาณสักเซนกว่าๆเนี่ยค่ะ ให้ที่ร้านเขาสไลด์ให้เลยค่ะ ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกเนาะอ่าเนี่ยค่ะ วันนี้เราใช้เป็นสันนอกนะสันสันนอกมันเขาจะน้อยตรงนี้จะเห็นไหมคะอ่าอันนี้สูตรเนี้ยมันจะคล้ายๆกับเอ่ออะไรนะ คอหมูย่างค่ะ ที่มันจะมีมัน แทรกๆหน่อย แต่ว่าวันนี้จะใช้เป็นตัวนี้เพื่อที่ไม่อยากกินมันมากเนาะแต่ว่าอยากได้อร่อยแล้วก็นุ่มด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เริ่มจากหมูสองกิโลค่ะเนี่ยค่ะในกระมัง วันนี้ใช้แป้งมันนะคะ เป็นตัวช่วยในการทำให้หมูนุ่มนะคะ เกลือป่นเล็กน้อยค่ะ น้ำตาลทราย และนี้ผงปรุงรสค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟอง เบกกิ้งโซดาค่ะ ตอนนี้ก็ช่วยให้หมูนุ่มเหมือนกันค่ะ คือทุกอันเนี่ยจะส่งเสริมกันหมดเลยทั้งไข่ นะคะ เบกกิ้ง แล้วก็แป้งมันค่ะ แล้วก็มาดูส่วนผสมของอซอสที่ใช้ในการหมักบ้างนะคะ ก็จะมี ซอสถั่วเหลืองนะคะ มีน้ำมันหอย ซีอิ๊วขาว เอ้ย โทษค่ะ อันนี้ซีอิ๊วดำ แล้วนี่ซีอิ๊วขาว แล้วก็น้ำมันพืชที่เราจะใส่ไปในเนื้อหมูด้วยค่ะ ก็จะทำให้หมูนุ่มนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มหมักกันเลยนะคะ เริ่มจากใส่ไข่ไก่หนึ่งฟองค่ะ ใส่ลงไปเลย จะใช้มือล้วนๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่ถุงมือก็ได้ เอาที่สบายใจเลยเนาะ ต่อมาค่ะ แป้งมันค่ะ แป้งมันเราใช้ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้หมูสองกิโลนะคะ บอกก่อน ก็ประมาณนี้ แถมนิดนึง น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวขออันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ยังไม่ได้ขยำตอนนี้ โอเค เบกกิ้งโซดาค่ะ อันนี้หมูสองกิโลนะคะ หนึ่งช้อนชาใช้กับหมูประมาณหนึ่งกิโลค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะมาก อันนี้เราใช้สองกิโลก็สักสองช้อนชา แค่นี้พอ เกลือป่นค่ะ เกลือป่นก็ประมาณสักหนึ่งช้อนชาค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายหนึ่ง สอง ใช้ประมาณสามช้อนนะคะ หมูสองกิโลเนาะ อันนี้ผงปรุงรสค่ะ อันนี้จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบเลยค่ะ อันนี้บางทีก็ใส่บางทีก็ไม่ได้ใส่ค่ะ แล้วแต่อารมณ์เหมือนกัน วันนี้ใส่สักสองช้อนชาค่ะ แค่นี้ เมื่อกี้เราใส่เกลือแค่หนึ่งเนาะ เพราะว่าอันนี้มันก็จะเค็ม เกลือมันก็จะเค็ม เพราะฉะนั้นเวลาใส่เราต้อง อ่า เขาเรียกไงนะ ปริมาณดูด้วยค่ะว่าใส่ซอสอะไรบ้างวันนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เติมน้ำมันพืช ประมาณสักหนึ่งช้อนโต๊ะ ประมาณนี้ โอ้โห น้ำมันพืชก็จะช่วยให้หมูนุ่มนะคะ แล้วก็ไม่กระด้างเวลาที่เราเอาไปย่างนะคะ แต่ถ้าใช้เป็นหมูสันนอก อ่า เขาเรียกอะไรนะ สันคอหมู หรือว่าหมู หมูที่มีมันเยอะๆเนี่ยค่ะ น้ำมันพืชไม่ต้องช่วยก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาก็จะมีมันแทรกตรงกลางอยู่แล้ว เวลาเอาไปย่างเนี่ย เขาก็จะนุ่มด้วยตัวของเขาเองอยู่แล้วเนาะ ต่อมาค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวก็ประมาณสักหนึ่งช้อน ซอสปรุงรสค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนเหมือนกัน น้ำมันหอยค่ะ น้ำมันหอยสองช้อนนะคะ ปิดด้วยซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วดำก็จะช่วยให้หวานหอม แล้วก็สีของหมูเนี่ยเข้มขึ้นเวลาย่างเขาก็จะสวยนะคะ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ประมาณสัก ครึ่งช้อนก็พอค่ะ แค่นี้ จากนั้นก็เคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ทีนี้จะได้ใส่ละถุงมือ มันก็จะนวดทุกอย่างให้เข้ากัน ก็นวดไปเลยนะคะ นวดให้เข้ากันดี คอหมูย่างมันก็จะออกหวานๆเค็มๆเนาะเวลาย่างค่ะ ก็เอาไปทานกับพวกน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มแจ่วอะไรเงี้ยค่ะ น้ำจิ้มที่มีมะขามเปียกก็ได้ค่ะ เขาเรียกว่าน้ำจิ้มแจ่วใช่ไหมคะ เคี่ยวเหนียวๆหน่อยเนาะ แล้วก็กินกับใส่ข้าวคั่วสักหน่อยนึงรับรองค่ะแซ่บค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ เอาไปย่างเตาถ่านค่ะ ก็จะหอมมากขึ้นเลยค่ะ แนะนำให้หมักไว้ค้างคืนนะคะ หนึ่งคืนค่ะ แล้วก็เอามาย่างเนี่ยค่ะ รับรองจะนุ่มแล้วก็เขาเรียกว่านะคะ ละมุนเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าไม่มีเวลานะคะ แนะนำอย่างน้อยก็สักสองชั่วโมงนะคะ สองสาม ชั่วโมงค่ะ ยิ่งนานยิ่งอร่อยบอกเลย แต่ก็ไม่ได้นานเป็นเดือนนะ เป็นเดือนนี่เน่าละ โอเค พอเข้ากันดีแบบนี้นะคะ ก็หากล่องค่ะมาใส่ ปิดปิดฝาให้เรียบร้อย หรือว่าถ้าไม่มีกล่องก็ใส่ชามใส่กระมัง แล้วก็แรปเขาเรียกอะไรนะ แรปให้เรียบร้อย หรือว่าหาถุงพลาสติกห่อก็ได้ค่ะ บางคนถามว่าจะรู้ได้ไงว่ามันเค็มพอแล้วหรือยังค่ะ บางคนก็จะชิมตรงน้ำๆเนี่ยก็ได้นะคะ แล้วก็ลองปรุงดูว่าให้ได้รสให้ได้รสตามชอบ หรือไม่ก็ถ้าคนที่แบบทำบ่อยๆก็จะรู้นะ เวลาดมดูก็ จะรู้แล้วว่ามีกลิ่นเค็มแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่มีกลิ่นเค็มนะ ยังแต่มันหอมๆอยู่ เราขอชิมแล้วกันนะคะ เพราะว่าเราหมักค่อนข้างเยอะ อืม โอเค พอแล้ว เราของเราอร่อยแล้ว เป๊ะ ไม่เค็มมาก แล้วก็ไม่หวานมาก คือได้ ได้ทุกรสที่เราปรุงแล้วเมื่อกี้ค่ะ จากนั้นก็หากล่องมาปิดใส่ให้เรียบร้อยเลย มาต่อกันเลยค่ะ ก็ใช้กล่องใหญ่เนาะ หมูจะค่อนข้างเยอะค่ะ กล่องเพิ่งล้าง เดี๋ยวเช็ดกล่องให้แห้งก่อนนะคะ โอเค มีแต่ข้างนอกไม่เป็นไร ปึ๊บ แล้วก็หมูที่เราหมักเนี่ยค่ะ มาเรียงๆกันเลย เรียงเพื่ออะไร เวลาใช้จะได้หยิบง่ายๆค่ะ เวลาเราเอาไปย่างเนาะ เราก็จะย่างทีละชิ้นใช่ไหม มันก็จะแบบ ถ้าเราใส่เป็นแผ่นๆ มันก็จะหยิบทีละแผ่นทีละแผ่นได้ง่ายขึ้นค่ะ ส่วนที่เหลือก็ใกล้ๆหมดแล้วก็ขูดน้ำน้ำที่อยู่ติดกะละมังเนี่ยค่ะ ใส่ไปด้วย มันจะได้นุ่มดีเนาะ นี่ มีชิ้นเล็กปนมาด้วยค่ะ สองชิ้นลุงแถมให้ กับปื๊ด โอ้ ปึ๊บ นี่ค่ะ ค่อนข้างเยอะเลย สองกิโลนะคะ ทานได้หลายคนนะคะ หกถึงเจ็ดคนได้เลยนะคะเนี่ย หาอย่างอื่นมาย่างแจมๆด้วยได้เยอะเลย นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ สูตรหมักหมูย่างนะคะ ขอล้างมือแป๊บ โอเค นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ สูตรหมักหมูย่างนะคะ สไตล์ครัวพิศพิไลค่ะ สูตรนี้นะคะก็จะหมักเพื่อให้หมูนุ่มแล้วก็อร่อยเอาไว้ทานกับพวกน้ำจิ้มสำหรับงานเลี้ยงงานปาร์ตี้งานสังสรรค์ได้หมดเลยนะคะ ยังไงก็ลองทำดูค่ะ แล้วก็เดี๋ยวถ้าย่างจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ฝากติดตามแล้วก็ subscribe ให้ด้วย ถ้าอยากพูดคุยทักทายก็ไปตามได้ที่แฟนเพจครัวพิศพิไลนะคะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ